สวัสดีครับอาจารย์ที่รักและเคารพนะครับแล้วก็ลูกศิษย์ที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของอาหาร ไม่ใช่เกี่ยวกับอาหารเรื่องเพศนะครับ แต่วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของเรา ซึ่ง เรามองว่าอาหารนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นมันเปรียบเสมือนน้ำมันเครื่องที่จำเป็นต้องมีการเติมลงไปเพื่อหล่อเลี้ยงเครื่อง แล้วก็ส่วนน้ำมันนักเรียนเติมไปเพื่อให้เครื่องยนต์นั้นสามารถทำงานแล้วก็ขับเคลื่อนไปได้แต่ร่างกายมนุษย์ไม่เป็นอย่างนั้น ร่างกายมนุษย์เปรียบเสมือนน้ำมันก็คือเรากินเข้าไปเพื่อให้ร่างกายมีการเผาผลาญพลังงานเผาผลาญได้ไงก็คือร่างกายมีการเคลื่อนไหวเมื่อร่างกายมีการเคลื่อนไหวร่างกายก็ได้ใช้พลังงาน พอร่างกายได้ใช้พลังงานร่างกายก็มีการเผาผลาญพลังงานเกิดขึ้นตรงนั้นแหละเราเรียกว่า พลังงานที่เกิดจากการเผาไหม้ แบบ ร่างกายเราแต่ไม่มีของเสีย ของเสียของเราขับออกมาจากระบบการย่อยเราเรียกว่าอะไรครับ อุจจาระหรือ ปัสสาวะ หรือจากเหงื่อนี่คือสิ่งที่ <coughs> ระบายออกมา แล้วหมดสิ้นไปตัวที่ทำตัวกรองที่ดีที่สุดก็คือไต ใช่ไหมครับไตมีหน้าที่กรองของเสียกรองทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเกี่ยวไตแม้กระทั่งน้ำแล้วก็เลือด ดังนั้นระบบภายในร่างกายแม้กระทั่งหัวใจ แม้กระทั่งปอดปอดมีหน้าที่หายใจแล้วเอาอากาศเข้าไปเพื่อไปฟอกใช่ไหมครับเลือดดำนั้นไม่ใช่เลือดเสียนะครับ บางคนเข้าใจผิดเรียนมาตั้งแต่ประถมจนถึงปัจจุบันเนี่ยเลือดดำกับเลือดแดงเนี่ยมีคุณสมบัติเหมือนกัน มีลักษณะเหมือนกันเพียงแค่เราพาเลือด เลือดแดงเนี่ยที่เราเรียกนะครับนามสมมุติว่าเลือดแดงเส้นเลือดแดงเนี่ยไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆของร่างกายแล้วกลับเข้ามาก็คือยังเป็นเลือดดีอยู่ เข้าใจไหมครับเวลาที่นักเรียนบริจาคเลือดก็บริจาคเลือดอะไรออกไปครับ เส้นเลือดดำไม่ใช่เลือดแดง ใช่ไหมครับบางคนเข้าใจผิดเลือดดำก็มีประโยชน์เหมือนกันเพียงแค่เอา อะไรครับคาร์บอนออกมาใช่ไหมครับออกจากอะไรครับระบบทางเดินหายใจแค่นั้นเอง ส่วนนักเรียนหายใจเข้าไปเม็ดเม็ดเลือดแดงมีหน้าที่จับออกซิเจนเข้าไปเพื่อไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆของร่างกายก็มีหน้าที่แค่นี้ ส่วนปากมีหน้าที่เคี้ยวบดย่อยอาหารจากชิ้นใหญ่เหลือเป็นไงครับ ชิ้นเล็กแล้วก็ลงสู่ระบบ หลอดอาหารก่อนที่ลงสู่ระบบหลอดอาหารนักเรียนก็มีหน้าที่ต่อมน้ำลายที่อยู่ใต้ลิ้นนักเรียนก็สามารถดูดต่อมน้ำลายขึ้นมาได้ลองดูดขึ้นมาสิครับอยู่ใต้ลิ้น ตรงโคนลิ้นนะครับดูดขึ้นมาต่อมน้ำลายตัวนี้มีหน้าที่ย่อยนะครับย่อยย่อยพวกคาร์โบไฮเดรตส่วนหนึ่งแล้วก็มีหน้าที่หล่อลื่นลงไปตามหลอดอาหารแล้วก็สู่กระเพาะอาหารแล้วเกิดกระบวนการย่อยใช่ไหมครับแล้วก็เข้าสู่ลำไส้เล็กที่มีลำไส้เล็ก ต้นกลางและปลาย แล้วก็ดูดดูดสารอาหารออกจาก จากอะไรครับ จากอาหารเพื่อเข้าสู่อะไรครับกระแสโลหิตพอไปสู่ลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่ก็มีหน้าที่อีกอันหนึ่งก็คือมีหน้าที่ดูดน้ำและเกลือแร่ ออกจากอะไรครับ กากอาหาร จึงทำให้ระบบการย่อยของเราสมบูรณ์แบบก็คือขับถ่ายออกมามีรูปร่างลักษณะที่เป็นสวดทรงทรงกระบอกใช่ไหมครับ นะนั่นคือการกินและการบริโภคและการย่อย อุจจาระดีนักเรียนต้องมีสวดทรงดีมีสีเหลืองทองไม่นิ่มเกินไปไม่แข็งเกินไป นี่คือสุขภาพดีในเรื่องของการบริโภคอาหารแต่ถ้าวันหนึ่งนักเรียนขับถ่ายออกมาเป็นน้ำหรือแข็งเป็นเม็ด หน้าดำหน้าเขียว ต้องเอามันออกมาให้ได้ถ้าออกมาไม่ได้สิวก็ขึ้นอึดอัดไหมครับอึดอัดมวนท้องไหม มวนท้องนี่คือระบบย่อยที่เราต้องมาสร้างความสนใจสร้างความตระหนักกันว่าระบบการกินนั้นมีความสำคัญกับชีวิตเรามาก ซึ่งเด็กปัจจุบันอย่างพวกเราปัจจุบันเนี่ย กินอาหารแบบอะไรครับบุฟเฟ่ตามใจฉันและตามใจอะไรด้วย ตามใจปาก จึงเกิดภาวะอ้วนเกิดขึ้น เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันว่ามันจะมีเทคนิคอย่างไรบ้างเช่น เทคนิคการใช้พลังงาน ให้มีการเผาผลาญกิโลแคลอรี่ที่เราทานเข้าไปเนี่ยให้หมด เราจะทำทำยังไงบ้างตรงนี้สำคัญดังนั้นผลการเรียนรู้ที่คาดหวังในวันนี้ไปดูพร้อมกันครับผลการเรียนรู้ที่คาดหวังในวันนี้ก็คือเพื่อให้นักเรียนนั้นเกิดความตระหนักและเห็นความสำคัญในคุณค่าอาหารในวัยเรียน เนี่ยพวกเราเนี่ยเป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตกินเข้าไปมีมีส่วนในเรื่องของการส่งเสริม ใช่ไหมครับบำรุง ซ่อมแซมแต่พอวัยวัยฉกรรจ์ขึ้นไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเข้าสู่ภาวะวัยที่เป็นไงครับต้องซ่อมแซม แล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการบริโภคด้วย เพราะครูมั่นใจว่านักเรียนได้เรียนมาแล้วตั้งแต่ม หนึ่ง ใช่ไหมครับเกี่ยวกับคุณค่าทางโภชนาการอาหาร แต่ครูเชื่อมั่นอีกหลายคนที่ยังไม่ตระหนักถึงคุณค่าทางโภชนาการอาหารและแบ่งสัดส่วนอาหารไม่เป็น อย่าลืมนะ ปัจจัยสี่เนี่ยในส่วนหนึ่งเนี่ยในเรื่องของอาหารเนี่ยมีผลต่อการดำเนินชีวิตของนักเรียนนะครับ ดังนั้นคนที่ ขาดสารอาหารหรือมีมากเกินไปเนี่ย มันเกิด ขึ้นกับตัวเราได้เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ บางทีเราไม่ดูไม่ต้องดูอย่างอื่นเลยคนที่มีสุขภาพแข็งแรงเขาจะดูในเรื่องของการบริโภคอาหารเป็นหลัก นะครับว่าเขาจะมีอายุยืนยาวแค่ไหนมีโรคภัยไข้เจ็บแค่ไหนนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะโรคที่เกี่ยวกับอาหารเนี่ยมันมีหลากหลายและแหล่งข้อมูลที่เกิดจากสารสนเทศต่างๆเนี่ยนักเรียนต้องนำมาวิเคราะห์กันเพราะในสภาพปัจจุบันนี้กฎหมายเขาออกไว้ในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคในเรื่องของข้างกล่องโภชนาการอาหารจะมีพื้นที่สีขาวและมีคุณค่าทางโภชนาการให้นักเรียนดูสังเกตไหมครับ นะข้างกล่องอาหารทุกชนิดจะมีข้อมูลทางโภชนาการอาหารเปรียบเทียบต่อหน่วยที่นักเรียนต้องบริโภคเพิ่มเพิ่มเติม จะมีชัดเจนนะครับตรงนั้นเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะครับ ดังนั้น ในชั่วโมงเนี่ยครูขออนุญาตหยิบยกพระราชดำรัสนะครับของ ของใครครับ อ่าที่นักเรียนเรียกว่าสิ่งที่มัน ประเสริฐสุดในชีวิตของนักเรียนนะครับ ลองมาดูพร้อมกันครับครูขอ นะครับอัญเชิญพระราชดำรัสนะครับที่พระราชทาน ให้กับประชาชนทั่วๆไปแล้วก็มาให้นักเรียนดูพร้อมกันนะครับ ตรงนี้จำเป็นนะครับ ครูจะหยิบยกมาให้นักเรียนดูนะครับ ข้าพเจ้าเห็นว่าเรื่องสุขภาพอนามัยนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะเป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตทั้งมวล ดังคำกล่าวที่ว่า จิตใจที่แจ่มใส ย่อมอยู่ในร่างกายที่เป็นไงครับแข็งแรง หากประชาชนมีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย เขาก็จะมีสติปัญญาเล่าเรียน ประกอบสัมมาอาชีพ สร้างสรรค์ความเจริญต่างๆให้แก่บ้านเมือง ดังนั้นถ้าเราจะกล่าวว่า พลเมืองที่แข็งแรงย่อมสามารถสร้างชาติที่มั่นคง ก็คงจะไม่ผิด พระราชดำรัสพระราชทานในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาณศาลาดุสิตดาลัยนะครับพระราชวัง ดุสิตนะครับในวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สมเด็จพระนางเจ้าได้ทรงมองเห็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ อาหารในวัยไหนด้วย ในวัยเรียนอย่างพวกเราด้วย ดังนั้น แนวความคิดกระแสพระราชดำรัสตรงนี้นักเรียนต้อง ฟื้นขึ้นมาครับ เพราะสิ่งที่ สมเด็จพระนางเจ้ามองเห็นก็คือ เด็กเยาวชนจะโตได้ชาติจะมั่นคงได้ต้องมาพื้นฐานจากการอะไรครับ การมีสุขภาพที่เป็นไงครับแข็งแรงและมีอนามัยที่เป็นไง สมบูรณ์ ซึ่งเด็กไทยต้องเรียนรู้แล้วว่าการที่บริโภคอาหารเข้าไปอันไหนคือที่มีประโยชน์และบริโภคเข้าไปเสร็จนักเรียนจะมีวิธีเผาผลาญอย่างไรให้เกิดประโยชน์เข้าใจไหมครับไม่ใช่สักแต่ว่ากินแล้วก็นอนแล้วก็ไม่ใช่สักแต่ว่า อดเพื่อรูปทรงที่เป็นไงครับ สวยงามเพื่อเป็นแบบ นางแบบหรือเป็นแบบดาราอย่างนั้น ไม่ได้ดังนั้น เมื่อนักเรียนได้ พระราชดำรัสเกี่ยวกับพระราชทานเกี่ยวเรื่องอาหารให้นักเรียน รู้จักแนวความคิดเรื่องนี้แล้วเราต้องมาวิเคราะห์กันแล้วครับ